โอ้โมเมนต์อะไรนี่
เขาสิมาตำหมักถั่วกุม
เรากินมะเฟืองนะครับ
กินบักเฟียงวะ
ไม่ตำง่าย
โอ้ย บักถั่วยังเขาเอิ้นบักถั่วกุมเขาว่าบ่นี่
ว่ามีปลาแดกตีกูกุ้ม
ถั่วกุมกุม
เออ
โอ้เสือ
มันจะเป็นสี
มาเสี่ยวปลาแดกยายดินมาอยู่
บักถั่วกำ
บักถั่วกำล่ะแต่ว่าเขาเอิ้นบักถั่ว
แสบค่ะ
ถั่วกุมแมนบ้านเขาเอิ้นถั่วกุม
กุมเนี่ยกุม ภาษาบ้านเขาเอิ้นบักถั่วกุม
แต่ แต่
แม่งใหญ่ดีว่ะ
คือเรา
มันแน่นบ่มันแน่นบ่
แต่ภาษากลางเขาเอิ้นหยังวะ
เออบักถั่ว
ซื้ออะไรเพื่อนครับ
เดี๋ยว อยากอยากกินหยังซื้อเลยซื้อมาโลดซื้อน้ำโคกมาน้ำ
เอา แสงแสงโอ้เอาอันเอียงของหงทอง
เอาหงทองล่ะมันเมา
ผมเลย
สิบอกสุดอยู่
แสง
แล้วก็โซดาเจ้าขวด
เดี๋ยวมัน
โซดาสามขวด
เดี๋ยวมัน
สี่ขวดรอดมันเบิด
ซื้อขนมเล่ไม่กินได้
เออโซดาสี่ขวดแล้วก็น้ำแข็งพร้อม
ซื้อเลยแล้วมันเจอมันจ่ายเหรอ
โอเคซื้อน้ำอารมณ์มาน้ำ
เออซื้อไอติม
เออโซดามันลงมาน้ำ
เอาไอติมมาฝากน้องแอร์น้ำเอาไอติมมาฝากน้องเพนน้ำเอาเอาตำตำตำ
ซื้อมาซื้อมาหลายๆรถ
ตู้ไปน้ำนายยีรถสันไปเลือกเอาเลยไป
ไปเลือกมาลูกไปเลือกมาให้แม่นะมันนึง
เออน้องแอร์ไป
คนไหนเฮ็ดเรื่องเงินเจ้าของไปเลือกเอาเลยลูกว่า
แอร์เพิ่นได้ลูกเด้อลูกมามา
อันนี้เรามีหมกเฟี้ยงให้เบิ่งหม่อมครับคลิปนี้
ถ้ามันมูทายว่าเป็นยังไงจะไม่เก่ง
บักเฟือง ประเทศโอ้อันภาคกลางเขาเอิ้นหยัง
มะเฟียง
มาเฟียง
เออ
มาเฟียงมันเป็นลูกยัง
เขาเอิ้นหมากเฟียง
คุยกันยังหลังต้องต่ำน้ำตาล
มาเฟียงสนอก
เออ
มาเฟียง
เออ
ปานเขาเอิ้นบักเฟือง
เออ
เดี๋ยวแล้ว
ตำส้มตำครับลูกชิ้น
เนี่ยอีอีไผปิดจังซี่นี่มันบ่แม่นนะปิดจังซี่เด้นี่เขาต้องปิดจังซี่
ผงชูรส
ผงชูรสใส่ผงชูรส ผงนัวเขาเอิ้นผงนัว
เออผงนัวผงนัว
นี่เด้อ
กินปลาแดกเนาะเลยบ่นี่
อย่าเผ็ดหลายอย่าเผ็ดหลาย
คือบอก คือบอกปิดอัน
เดี๋ยว
มันต้องปิดออก ขวดมันคุณภาพ แต่มาควบคุมครับภาษาบ้านผม เอาอีกกิมหนึ่งนะ กิมหนึ่งเออ เป่าเห็นอย่างเป่าเผื่ออย่าง
เป่าเพื่ออันใบมันออก
โอเค
โอ้อันกางออก
โอเค มือนี่ถ้าเบิ้งครับมือนั้นเขาจับได้เนาะว่าหมอนเอาผงชูรสใส่ก่อนตอนต่ำมือนะ
แหน่
แล้วก็ว่าหันเจ้าของมาใส่ผงชูรสนะ มีคนจำได้ผมไม่ไปหูเลยว่าเขารู้เขาเบิ้ง
ผงนัวนะครับเด้อผงนัว
ใส่หลาย
ใส่เพื่ออย่างผงชูรสนี่
ใส่เพื่อมดเด้ง
เออเวลามันถือว่ากระจายเนาะ
นัวเลยครับ
ต่ำไง
ๆกาต่ำหนังวันหนูคือพูด
แซ่บว่าแซ่บถ้าลองซิม เล่นกินเที่ยวจะนำเสนอให้ตลอดถ้าบอกคลิปใดมา ถ้าไม่ดีอะไรไม่ดี ขอให้บอก
แนะนำได้แนะนำได้เออ ไหนบ่มักก็บอกมาเดี๋ยวสิปรับปรุง
เดี๋ยวปรับปรุงเดี๋ยวปรับปรุง
มากูต่ำเลยเลย
โอ้มันแหลกแล้วมันต่ำแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอยู่นี่
ตำนายบ่แซ่บแล้วครับเด้อ
โอเค เอาพอดีแซ่บละ
ถึงต้องฟันอยู่แล้ว
บ่ นี่ครับเอิ้นบักถั่วกุมบ่รู้เขาเอิ้นอิหยังภาษาอื่นแต่ว่ามันสิเป็นสีแบบ
มันมีน้ำเขา โอ้ย
สีแบบนี้ครับ
เดี๋ยวทิ้งขยะ
เขาเอิ้นหมูทั่วเขากำครับ
เออเออบักถั่วเขากำก็ได้
บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกเออ
โอ้เพลงแต่เพลงมันม่วนเนาะตัวเสยว่ารถผมมีเพลงมาสั่นว่านิสัยดีคนเนาะ
ทั่วเขากำนะครับ
ตำบักถั่วนี่เฮงไดจั่งสิแซ่บ
ติดตามนะครับนะซับ
ตำบักถั่วเฮงไดจั่งสิแซ่บ
ฮะ ตำให้มันแหลก
มันแหลกบ่
ผมพวกก็บอกมันได้ไหม
สามนาทีแล้วนี่ปาดนี่ก็โดนแล้ว
โอ้ก็ได้เนาะ
ขาดไม่ใช่ของเลย
<laughs> บ่เอาเล็บเด้อ
บอบอแต่ว่าบาดมือเราอยู่
เออ แล้วก็ตำมันบ่
พอแล้วเนาะ
เขาบอกปลาเป็นหนึ่งอีกเนาะเย็นแล้ว
มาตั้งนี้ละ
แล้วอีกนะ
ยังพริกกับถั่วซ้ำกันเลยซะอีก
เนาะ
มันไม่เผ็ดก็ทั่วกัน
มันสิเผ็ด
เริ่มเริ่มเบียดใส่บ่ซอย
คักโพดเลย นี่มันแซ่บน้ำบิดนี่ล่ะ
บาดมือไหม มีดกันเลย
แม่นแล้ว
ก็โทรเลยสิ ไม่เอาหัวลูกโป่ง เออไหนแล้วไหนแล้วไม่ได้ใส่รถไปข้างซุ้มมวย ชมมวยหาเงินมาเพน หาเงินหาเงินหาเงินได้เรื่องซื้อของเลี้ยงเด้อ
ยังทำเก่าอยู่
ใส่อีก พริกหลายโพดนี่สิล่ะ
มันที่อาจจะตำดูบ่สวยงามปานไหนมันเป็นเขากำไหม
โอ้ยนี่ล่ะแซ่บ เออนี่ล่ะมันแซ่บ
นี่ ต้องแซ่บเด้มันนัวเด้ฮะ
แหมวันนี้นี่วันหมูกินห้ำ
อืม มันมัน
นะ
ถุงสิ่งแต่สวัสดิ์นะ
บอกเลย
<laughs>
โอ้กระต่าย
เออกระต่ายยังดีกว่าหนุ่มสิ่งแต่สวัสดิ์ กระต่ายแต่ว่า แต่ว่าเกี่ยวเฮ็ดเฮ็ด
ตำยังไงให้มันละเอียดได้บ่คือพ่อกรุบ
ฮะตำกับตำทั้งสี่แล้ว
เออ
เดี๋ยวตำข้างในสิ
โอ้ยเขาควบเขายกหล่อเลยเนาะเพียวๆเนาะแก้หนาวแก้หนาว
เออจัดมานะโอ
โอ้ของครับ
เออเพียวๆเลยเพียวๆเลย
้
อืม
นี่ขอบคุณพี่ชายครับสุดยอด
พอ
ดูแล
พอขั้วไม่ยกเลยอ่ะพอขั้ว
ขอบคุณทุกท่านนะครับน้ำใสติ่งดิ่ง
เพียวๆครับแก้หนาวแก้หนาวแก้หนาว
<laughs> หมดติงลิงแล้ว เมื่อนี่ปีใหม่นี่เขารู้สึกว่าเราเขาสีสีเลยมีสี
มีมีสีเนาะ มีสีนะครับ
สปอนเซอร์
เรามีสีนะครับขอบคุณนะครับพี่เก่ง
เออ ขอบคุณพี่ชายที่มา
นะพี่ชายอยู่
สนับสนุนเครื่องดื่ม พี่เก๋งพี่เก๋ง
สระบุรีโอ้
ชนบุ
ยังก็ชลบุรีนะครับ
ชลบุรีครับชลบุรี
ชลบุรีทำงานชลบุรี
ชลบุรีชลบุรีนะครับชลบุรี
ครับผมลงมาบ้านมาเที่ยวบ้านปีใหม่
มาสนับสนุนเพจเราได้ดีที่เรารู้ว่า เต้นเห็น
เฮ้ยเก๋งมากินเลย
ต่ำเทินชั่วโมงนึงเลยกิน
โอ้ยยกเถินตำมาครัว
เข่าเนี่ย
ไปออกรายการอันเดียวเข้ามากระเทียงอ่ะเชฟกระทะเหล็กเดียว
ซื่อๆนี่หานาทีแล้ว <laughs> นี่ครับตำบักทั่วกินกับยังกะแซ่บ
ไข่ลุงแนบกินกับลาบหมู
ก็มักที่สุดกินกับอัน
ตัวเหลี่ยแล้วว่าตัวเหลี่ย
โอ้โหแหล่แล้ว
เออไม่รู้ไปได้ไปซีดีเนาะ
กินกับพวกปิ้งซีนนะปิ้งเนื้อปิ้งหยังที่มัน
ได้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 
แซ่บที่สุดคือตำบักทั่วเข้ากันครับ
ก็มีเนี่ยเนาะ
อืม
เละมันมันเลยถ้าตกตกลงมาหรือว่าอย่างนั้นเป็นยังไง
เอายัง ปรุงเถิดพอดี เอาว่าเผ็ด
บอให้มันคนให้มันมาให้มันแดกก่อน
บอกมีสูตรเนาะ
ให้มันคุยสิบ่ยิน
มันต้องได้ยำแบบนั้นจะยำแบบแตกๆใส่ปากเนี้ยเออ
พอแล้ว
มีเสียงแทรกซ้อนเข้ามานะครับ
เขาบอกว่าพอแล้วนะครับ
จะจับหัวคนต่ำไม่ได้เห็น
อันนี้น้องสาวนะครับ
ไปต้องจับได้แล้ว
น้องสาวน้องสาวบอกว่าแล้ว
นี่อย่างนี้บักซีดานะครับ
หมักหมักหมักนาวสีบ้านเขาเอิ่นหมักนาวสี
ก็ใส่มะกอก ใส่มะกอกยัง
ไม่ยังสลายแต่ผสมบ่
นะครับ บอมาสม
ไม่เอาไม่มีน้ำ ระบายเลย
พอทำนี่
โอ้ยบ่มีน้ำดอกเต็มเต็ม
กอก
มีน้ำครับ
นั่นแหละกอกอยู่ข้างหลัง
ประกอบอยู่ข้างหลังครับ
ถุงขาวอ่ะ นี่ถุงใส่
โอ้นี่ครับมะกอกครับ
ถ้าจำว่าผิด
อันนี้เขาเรียกว่ามะกอกทำเหงียงเบ่งสีเลย
เออบางที
อืม
กรอกเลย
มะกอก
ใช่ใช่
เราต้อง
เวลามันไม่ขาเนาะ
บีออกนะครับ เราต้องบีบออกแหมนัวนะครับนัวเลิกนัวเลิกซุ้มนี่นัวเลิก
ใส่น้ำปลา
แต่วิธีทำให้หมกกรอก
น้ำปลาครับ น้ำปลาขอปิดไว้แล้วครับเด้อ
เออใส่ลงไป
ปิดแล้ว บอนำเสนอครับ
ปักจุ้งก็ชนะ
ปลาแดกครับปลาแดก
เน้นปลาแดกปลาแดกไว้ในนี่ถามประวัติปลาแดกนะ
อ่าปลาแดกประวัตินี่ มาจากขาผู้ครับ
อืม
โอ้หนอนเดี๋ยวใส่ดอยนอนใส่เด้อ
เป็นไหน
เดี๋ยวนอนใส่เด้อใส่หลายใส่
ดมไหมเพื่อนไม่ไม่ไม่ได้เบิ่งตอนดมเอาไม้ก่อนเว้ย ดมไม้กันนะ
ดมอยู่
เออดมเบิ่งก่อน
ดมอีก
เออ
ไอ้เก่งมาดมนะไอ้เก่ง
<laughs> ดมเบิ่งกันนะ
เจ้าดมครับดมเนี่ยเพราะจอจอแล้วเนาะมันคือรอดสมองเรามา
แม่นสมองเลยนี่
เออ ทางแห้งเนาะยิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
เสียงเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ปลาแดกกินแรงอีหลีอ่ะ
เราต้องโคโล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 นะครับ
เออคุณโล
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนใส่เด้อ
เออใส่อ้อยกันว่ะ
ว่าสูตรทั้งผู้จะมักใส่อ้อย
เพราะว่าต้อง
ถ้าพี่มันใหญ่พด
ตัวนี้
เนาะ
ถ้าพี่มันใหญ่พด
โอ้ยอย่าโตใส่ อย่าโตใส่แต่นะ
เอาโตใส่รถมันยังงาม
อย่าโตใส่ไหมเอาได้
โตใส่แล้วโตใส่แล้ว
บอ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 
ต้องถ่ายทำนะครับตัวใส่นะครับ
โอ้มันใส่ไรอะ อย่าใส่เด้ออย่า
โอ้แต่คนมันมันก็กินหอม
อย่าใส่เด้ออย่าใส่เด้อ โอ้อย่าใส่
นัวนัวนัว
มันนัวเอ้ย
นี่ละพอดีเลยไม่งั้นจักโตนี่หมอน
สองตัว
เอาหลาย
ขาดสาม
ซีกซีกเว้ยว่าซีก
สามโตเบื้องหางมันอยู่นี่
น้ำลายมึงไม่พุ่งใช่ไหม
บอกเออ
สองส่วนปกติหาที่เหลือเลยเหรอ ป่านเป็นคนที่โลกไม่เห็นมาใส่ ใส่ผงโซดอีกได้กินมันพ่อๆน่ะ
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวสู่กับยายวงเลย
นี่ยายวงดังเลยคลิปเล่าน่ะ มีคนมาน้ำลายไหลเบิ่ง
คือว่า บักทั่วนี่เขาจะบ่ค่อยนี่เด้จะบ่ค่อยมีดอก
งานตัวนี้หายากอีหลีแล้วตัวนี้
อือหาหายากมันอยู่ในคือว่าล่ะ
บักทั่วเขากำ
ตัวกุมเขาเอิ้นนะครับ เป็นไงรสชาติ
เป็นปลูกได้เนาะ
โอ้ย
ตัวพ่อผงชูรส
วาง นี่เฮ้ย
มาเลย
กระโดดครับ ใส่ลงไป
นัวอีกแล้วนัวอีกแล้ว
ใส่อีก
ใส่เวิร์ดนั่น
เราต้อง เราต้องใส่น้ำตาลนะครับ
มือหนังก็บอกว่าใส่เบิด
โอ้ใส่ผงนวด
ทำร้ายแตกอยู่แล้ว ชิมนะชิมนะ
แล้วเพื่อนแล้ว
เออ
บ่
อุ้ย มาจะมา
โอ้ปลาแดกตัวนี้
โอ้พี่เฟรมกินหลอเป็นมูเลยวะนายจะลูกวะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมาเลยปะเนี่ย
นะครับ แต่อร่อยไหมครับ โอ้ยเสียงหยำแม่
ดูทนนิ้ว
ผ่านผ่าน
ตัวมันกรอบแล้ว
ยำ
กระปูทองแม่อยู่ข้างห้องแม่
ตัวกรอบ
โอ้มีปูดอง
แล้วแล้วเอาไว้ก่อนพอดีบ่
<laughs> พอแล้วโอเคแล้วสิบนาทีแล้ว
ขี้เมื่อ